Been having trouble to sleep now for a couple of nights. Need to rebuild myself to come alive. It all makes sense now, now that the lights out.
เอาละครับผมก็ขอสวัสดีคนน่ารัก สองพันสิบเก้า ทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะฮะ Cake XI นะครับผมวันนี้ก็เลยมาเล่นเกม Free Fire กับพี่อ่าพี่โน้ตนะครับผมช่องโอซากะของเรานะฮะ <laughs> ก็วันนี้มาในโหมดแรงค์สองสี่นะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเลยพี่จะบอกทุกๆคนว่าเกมนี้จะไม่เหมือนเกมอื่นนะครับผมก็คือพี่เนี่ยจะเงียบทั้งเกมนะครับแล้วก็ไม่ใส่เอฟเฟกต์ไม่ใส่ sound ไม่ใส่อะไรเลยนะฮะแต่ว่าจะเร่งคลิปให้มันดูเร็วขึ้นนิดหน่อยนะครับผมก็จะได้เป็นการไม่น่าเบื่อนะครับถามว่าทำไมพี่ทำแบบนี้นะฮะก็เพราะว่าพี่จะ ให้ทุกทุกคนนะครับฟังเสียงรอบข้างของพี่นะครับผมว่ารอบๆของพี่เนี่ยมันมีเสียงรบกวนอะไรบ้างนะฮะบอกเลยนะครับว่าไม่น้อยเลยนะครับผมทั้งเสียงอ่ารถมอไซค์เสียงอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็คุณน้องๆคนไหนนะครับที่ดูแล้วแล้วได้ยินเสียงอะไรนะครับผมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวพี่จะฟังดูนะครับว่าจะไปอ่านคอมเมนต์ดูนะครับว่าอ่าน้องๆคนไหนที่ได้ยินได้ยินเสียงที่ไม่เหมือนเพื่อนนะครับแล้วก็บอกเวลาด้วยนะว่าเวลาที่เท่าไหร่นะฮะก็ ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวถ้าใครคนพี่จะเอาหนึ่งคนนะครับที่ได้ยินเสียงเสียงที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับ นะก็ใครที่ไม่เหมือนคนอื่นแล้วก็ เป็นคนเดียวเออพูดอะไรของกูวะ <laughs> ก็ไม่เอาเป็นว่าใครที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับผมได้ยินเสียงอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นพี่จะมีรางวัลให้นะครับผมก็อ่าก่อนอื่นนะครับพี่จะให้น้องๆให้ให้น้องๆเนี่ย คอมเมนต์ว่าเวลาที่เท่าไหร่แล้วก็ได้ยินเสียงอะไรนะครับ แล้วก็ใส่ ยู ไอ ดี ของตัวเองในเกม Free Fire ไปนะครับผมเดี๋ยวใครที่ไม่เหมือนเพื่อนนะครับพี่จะ ไปอัดเอ้ยไปอ่านแล้วก็จะให้รางวัลนะครับแล้วก็แอดไปนะ <laughs> วันนี้เป็นไรวะพูดติดติดขัดขัดๆนะครับผมก็คือพี่เป็นคนที่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมน้องๆไม่ต้องห่วงว่าคอมเมนต์แล้วพี่จะไม่อ่านนะครับพี่อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับพี่เป็นคนที่ชอบอ่านนะฮะ <laughs> ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะเงียบๆแล้วนะครับ หนึ่งสองสาม
ซ้ำที่ซ้ำที่เดิมแล้วเนี่ย ซ้ำที่เดิมนะ เรายิงแล้ว ข้างล่างมาข้างล่างมา ซ้ำ ตั้งไว้ โอ้ เอ๊ะเอ๊ะคือ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยไม่ตายอะไรวะ อ้าวเฮ้ยทำไมเลื่อนรถอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย หลังหลังหลัง เค้กหลังเค้ก โอ้ย เอ้ย เรสโซนฆ่าฉันอีกแล้วโอ้ โอ้ยจิ้วๆเลย สวยสวย ไม่น้ำแล้วเค้กไม่น้ำแล้วไม่น้ำแล้ว โอ้ย สู้เขาสู้เขา
เรียบร้อยไปเด้เรียบร้อยไปเด้ <laughs> เต้นใส่เลย ก็นะครับ ก็จบเกมเท่านี้นะครับ ก็คือเลยจากนี้ที่พี่พูดไปแล้วคือไม่เอาแล้วนะครับผม ก็ตามนี้นะครับผม ถ้าใครได้ยินเสียงอะไรที่ไม่เหมือนเพื่อนนะครับ แล้วก็แล้วก็บอกถูกด้วยนะว่ามันเป็นเสียงอะไรไม่ใช่เดามามั่วๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวถ้าใครตอบถูกนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ ใครตอบที่ไม่เหมือนเพื่อนนะครับผม เดี๋ยวพี่จะให้รางวัลนะครับ แต่ว่าก็ต้องรอดูว่าจะเป็นอะไรนะครับ แต่ว่าบอกเลยว่าเป็นรางวัลใหญ่แน่นอนนะฮะ เดี๋ยวพี่จะแคปรูปลงไปที่ ชุมชนเป็นหลักฐานนะครับ ว่าพี่ให้จริงๆนะ แล้วก็ถ้าอยากให้มีคลิปแบบนี้อีกนะครับ ก็คอมเมนต์บอกไว้เลยนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
The fight, never letting go. Gotta learn to grow. Watch me as I touch the sky.